กระทรวงการคลังแจ้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง ล้านคนนะคะ ให้เร่งยื่นยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ ก่อนถูกตัดสิทธิ์และเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ต้นปีหน้าค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าขณะนี้มีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ไม่ได้ไปยืนยันตัวตน จึงยังค้างอยู่ในระบบไม่ได้รับบัตรรับสวัสดิการเนี่ยนะคะกว่า หนึ่ง ล้านคน จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคน จึงขอให้ประชาชนกลุ่มนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน Website welfare dot mof ค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย ภายใน ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการที่เหลือ แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าในจำนวน หนึ่ง ล้านคนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามแสน คน เหลืออีก เจ็ดแสน คน หากประสงค์จะรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องเร่งตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยภายในกำหนด มิฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าสละสิทธิ์สำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์เดิม สิบสี่จุดห้า ล้านคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนก็จะต้องลงทะเบียนรอบใหม่ ที่จะเปิดให้ลงก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ